ถาดขนมจีนยังมีประโยชน์อีกเยอะเลยนะคะ มาดูกันว่าวันนี้พี่อ้อมจะนำถาดขนมจีนเปล่าๆตัวนี้ไปทำอะไรค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะนำถาดขนมจีนไซส์เล็กนะคะ มาทำเป็นที่เก็บกระดาษทิชชู่ค่ะ วิธีการทำง่ายมากเลย มาเริ่มกันเลยนะคะ ชิ้นแรกค่ะ เราจะยังไม่ทำอะไรนะคะ ต่อมาชิ้นที่สองค่ะ พี่อ้อมจะตัดบริเวณด้านก้นนะคะ ให้เป็นวงกลมก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่กระดาษทิชชู่นะคะ เราก็จะตัดให้เป็นวงกลมนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะตัดนะคะ ให้เป็นแฉกค่ะ เมื่อเวลาเรานำกระดาษทิชชู่ใส่เข้าไปจะได้ใส่ง่ายๆนะคะ คุณผู้ชมตัดตามเส้นที่มีเลยนะคะ นี่ค่ะ จุดสังเกตง่ายๆนะคะ เขาจะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมตัดตามเส้นตรงนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะประกอบทั้งสองชิ้นนี้เข้าไปด้วยกันนะคะ โดยพี่อ้อมก็จะใช้เป็นกาวแท่งแบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติที่เหนียวแล้วก็ทนทานมากเลยค่ะ เราก็จะทาไปที่ขอบของถาดขนมจีนตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ประกบเข้าไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกาวแห้งสนิทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อ้อมก็จะตัดความกว้างของรูเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เพื่อเราจะได้ดึงกระดาษทิชชู่ขึ้นมาแบบง่ายๆค่ะ นี่นะคะ พี่อ้อมก็จะใช้เป็นกรรไกรนะคะ ซึ่งจะสะดวกกว่านะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ พี่อ้อมก็จะใช้เป็นหัวแรงนะคะ ซึ่งจะมีความร้อนค่ะ ทำการลบคมด้านในนะคะ นี่ค่ะ เราก็ถูเข้าไปเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนนี้นะคะ เกี่ยวกับกระดาษทิชชู่เมื่อเวลาเราดึงขึ้นค่ะ นี่นะคะ เราก็ถูเข้าไปเลย นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องกระดาษทิชชู่สวยๆนะคะ ดีไซน์เก๋ๆจากถาดขนมจีนค่ะ มาดูวิธีการใส่เข้าไปนะคะ ตัวนี้พี่อ้อมก็จะแกะตัวแกนกลางของกระดาษทิชชู่ออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ดึงด้านในออกมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการพับแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะสวมใส่เข้าไปง่ายๆค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่เข้าไปได้เลย นี่นะคะ จัดให้อยู่ตรงกลางค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะ และวิธีการใช้งานนะคะ เราก็แค่ดึงขึ้นมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ ก็จะเป็นกล่องกระดาษทิชชู่แสนสวยที่เราทำขึ้นมาได้เองจากถาดขนมจีนค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรนะคะ หรือว่าต้องการให้พี่อ้อมประดิษฐ์อะไรขึ้นมาค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ พี่อ้อมยินดีจะตอบทุกคำถามเลยค่ะ มาดูกันว่าวิดีโอหน้านะคะ พี่อ้อมจะประดิษฐ์อะไรขึ้นมาค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ